ล้างมือล้างมือ
ไม่ต้องว่าว
มา
สบายดีพ่อแม่พี่น้องสบายดียามเที่ยงเที่ยง เพลนละบ่ ตำมะหุ่ง
อย่าขอย่านบ่
หนึ่งดอกแค
สบายดีพี่น้อง
ปิ้งเขียด ปิ้งเขียด ตำมะหุ่งหนึ่งดอกแคกุ้งน้อย ป่นกบ มาพี่น้องมาบ่ว่าอะไรยายห่าง
เราก็ปลานะคะมันยังง่ายง่ายครับกู
จิ้งตูจิ้งตูจิ้ง
แดดเมื่อวานกูเลาะกันไปทางทึ่ง
จี้
ถึงพวกหวานแตกวุ่นลงมา ของน้ำลายเนาะ
วะ
มามาลูกมา
ฉันเอานุ่มกิน
นมในสาย
นี่นะ
สบายดีเด้อพี่น้อง
อย่าแม่
ด่าผมตะสะตะสะอย่าดราม่าเด้อพี่น้อง
เมียแม่ กุ้งอย่าดุม
อาร์ตแน่ตู้เย็นน่ะอีพอ
มานั่งใจไหนไหนมึงเอามาเมียนอีกเอาเดี๋ยวหน่อย
สบายดีป้าลุง
น่า
หาป้าลุงนะ
เด็กนั่งในที่หยิบตัวนี้เลย
สบายดีป้าลุง
เอาเช็ดตู้ก่อน
เออ เจ็บตัว
ลูกลูกขับมัน
เออ มาคอนะที่เหรอ
บอกกินบ่ข่าวนี่
ไก่
ฮะ
เอาไก่เอาแม่
มาแล้วแม่นมน่ะ
ยังให้ได้มากแต่ใช่
เปลี่ยน
เอาไปตัดไปเอาออก
เอา
เอาออก โอ้ my god
สบายดีป้าลุงหน่อยดิ
มือปลาดีเนาะ พวกไม่ใช่แห่กูมันเนี่ยจะสามหน่วย
มันลืมมีเท่านี้แล้วมีเท่าช่องหน่วย หมดสิเอาในใช้หอดสาม
เอ้ย วัดน่าอยากกินอีกอ่ะ กุ้งแม่
กุ้งกายพอมันคือฮะ
เออ อย่าโต๊ะ
ไม่ เอาไหมเอาไหม
บ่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  บ่อยากเลยก็บ่กินลูก
แม่ยำเอาไปอยากกินอ่ะ
อย่ามาดีล่า
แม่บ่ได้หมักนะ
เอา ทุกใจพูด
คือบ่ลงไปอยู่เป็นหมู่อีลอยมันอยู่ผู้เดียวมัน หึ จะนายเวียดจะเอามันไปเลย
กำลังสิอาบน้ำ มันแสบไป
ว่ามันถั่วนำบ่ได้นี่ บ่ก็เรียกว่ามีตั้งแต่มักพริก
พริกไม่ใช้มันบ่ได้เผ็ดแต่มันพริกบักหลายหน่วย
บ่ที่เกลือกับเพชร จังหวะเห็นกินเนี้ยเผ็ดนะ
พริกยิบกับเบิ้ล มันมาไปตลาดมันสุกบ่
หักจริงๆก็กุ้ง
เว้าดีๆเว้าดีๆ ป้าลุงสิบ่แพง
ไหน
ว่าสิบ่ปรุงแหน่ได้กินปลาบ่ได้หับตับบ่ได้หี
ดูดู แม่ นี่หน้าบุ้งเนี่ยพวกมันไหน
กินอยู่จังสะ ว่าจะตื่นนอนมาก กินข้าวกับแกงฮ้อยกับเบิดเป็นเท่าใด หมูจนบ่ได้กินน้ำหอย ไอ้พอลงไปงุ้ม มาแกง จังหันกับวิทย์แหละ
เอาพูดอย่างนี้ก็บ่ได้ พอเพียงดอก ไม่ออกก็เลยกินข้าวซุ่มกัน
ได้แดกเพื่อบ้านยายแปรไปจังเนาะ
หมอไปแต่เช้าออกเนาะ
เห็นภูเขาเลย ไม่เอามีดดวงนั้น เอามีดดวงแดง
มันก็แก่จิตเองคนละ
เห็นบ่น้องก็ห้องหา
น้ำกินข้าว
บ่ห้ามกินข้าว
น้ำกินกุ้ง
ก็คือว่าบักห้ามกินข้าวจ้ะ
มื้อเช้าหนูเห็นพ่อใหญ่บ้านลงอันนั้น ลงประกาศว่าเห็ดฮอตจูใดเมื่อวานนี่ลงประกาศว่าฮอตจูซี่
อยากกินอีก
คือพอเนาะก็จะเขาเอาเลยที่มื้อนะมาแต่บ้านอีกตัว
อยากกินอี ก อยากกินอีก
อยากกินกับอีพ่อกินก่อน ผักอันนี้ก็งามเกิน
กูเห็นว่าแรกกูก็ตามมาถั่วกินข้าวมา มันก็ขึ้นมา เจ้ากินข้าวยังไม่ดำนะเด่นกินข้าวเพลนเฮ้ยเขาหาก็กินข้าวเช้ามันน่ะ
มันไปโรงเรียนมาตื่นช่วยบ่ เฮ็ดดีๆล่ะเฮ็ดดีๆ
มามาเว้ย
กินข้าวยังก็อย่าโตแล้ว
แขนเข้าไปเจ้าแล้วไหม
เต้นตูด
กันอย่าลำ อย่าลำอย่าลำนะฮะ
อืม
เราเป็นมะเร็งเราตัดขา
มาเรื่องกินข้าว บอกคือสร้างว่าเป็นเรื่องมาตัดขา
กินดุเหรอวะ ไหนว่าหนอตัดออกจนเหี่ยจองเถื่อตัดล่ะ
โอ้บ่เช้าดอกซับมาเล่น
ตัดมารอบนี้นะ เราบ่ได้ปวดบ่ได้เจ็บหรอ
เอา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 
<laughs> เอามาหน่อยหน่อยหนึ่ง ขอกินหน่อยหนึ่ง
เอาเขาไปปลูกในสวนบ่ใหญ่เถื่อ
อาตูหน่อย
ออกมาปลูกคือก่อน
เอากินแบบตัวไหม
โอ้ยจะมันงำยังงำยาเนาะ
อืม
แม่ไม่ให้ตัวให้มากิน ให้กินแบบตัวไหม
เออไปเลยเว้ย
อยากกินกุ้งอีกจ้ะ
มือบ่มีมือติ หึ มือเขาก็ปั้นให้
แม่ลูก นี่แหละนี่แหละมันอยู่
กูกินอันนั้นไม่ได้แต่ว่าอยู่ขึ้น มันจะบ่มีใส่
มันรุดออกเอาเก็บกินในกระชามบักลายหนึ่ง
มาค่ะ
ไม่เกี่ยว
มาไปกินลง
ไปบ่บ้านลุงยิ้ม
ฮะ
ไปบ่บ้านลุงยิ้ม
อืม
ก่อนไปหาถามเบิ่งว่า ปล่อยงัวปล่อยควายเขาแล้วบ่ ไปจ้างนั่งบ่อยู่
ไปเล่นบักหย่อน เอาไปยังมาเล่นซื่อๆ
น่าเว้ย
อยากกินกุ้งอีกไว้
เอาไปให้แม่ใหญ่กินนั่นนะแม่หอย แม่ใหญ่บอกกินบ่
ไม่ใช่มันกินไม่บ้า
ถามตีเหรอ ถามคือเสียงพี่ช้างมันใช่สิอยากเนาะ ไม่ทางกินกุ้งเนี่ยป่ะ ไม่ทางกินหอยป่ะไผก็สิอยากแน่น่ะ
แม่บอกว่าแม่เจ๊
ก็เว้าดีๆคือต้นอยากให้เขาต้มมาม่าให้นั่น
อ่า
บายบายป้าลุง